ไปรษณีย์ไทยตอกย้ำจุดยืนเพื่อคนไทย ปล่อย ห้า พลังไม่พิเศษแต่จริงใจ พร้อมส่งทุกความหวังของทุกคนด้วยเครือข่ายโลจิสติกครอบคลุมทั่วไทยทั่วโลก ระยะเวลากว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ ปีที่ไปรษณีย์ไทยให้บริการอยู่เคียงคู่คนไทยมาอย่างยาวนาน ทำได้อย่างไรถึงยืนระยะยาวนาน และได้รับความไว้วางใจของคนทั่วประเทศได้ขนาดนี้ดอกเตอร์ดนันท์ สุพัฒน์พันธ์ กรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัดให้คำตอบกับเราว่า ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ไปรษณีย์ไทยได้ให้บริการที่ตอบโจทย์ความต้องการของทุกภาคส่วน ชู ห้า พลังสำคัญ ซึ่งได้แก่ พลังความเร็ว พลังเพื่อธุรกิจ พลังเชื่อมโลก พลังเพื่อคนไทย และพลังความล้ำ ที่มุ่งสนับสนุนทุกการเติบโตของทุกภาคส่วนด้วยเทคโนโลยี และเครือข่ายที่ครอบคลุมทั่วไทย ทั่วโลก พร้อมกันนี้ในโอกาสครบรอบ ยังได้จัดทำภาพยนตร์โฆษณาชุด พลังไปรษณีย์ไทย ที่นำเสนอ ห้า พลังไม่พิเศษ แต่เต็มไปด้วยความจริงใจของไปรษณีย์ไทย คุณผู้ชมสามารถรับชมโฆษณาภาพยนตร์ชุดนี้ พร้อมกันได้ตั้งแต่วันนี้ ผ่านช่องทาง YouTube Thailand Post Channel บอกได้เลยว่ามีทั้งความน่ารักและความน่าประทับใจอยู่ในนั้นค่ะ ไปรษณีย์ไทยอยู่คู่คนไทยมาอย่างยาวนานขนาดนี้ พร้อมยังมีการพัฒนาต่อยอดให้ก้าวทันโลกอยู่เสมอ ต่อจากนี้ไปเราคงเห็นไปรษณีย์ไทย พัฒนาก้าวล้ำต่อไปอีกเรื่อยๆ และจะมีอะไรใหม่ๆให้เราได้ติดตามกันอย่างแน่นอนเลยแหละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดของ MSociety ที่นำเสนอให้คุณผู้ชมรู้ถึงเบื้องลึกเบื้องหลังของไปรษณีย์ไทยมากขึ้น ในครั้งหน้า Marketeer ที วี ของเราจะพาทุกคนไปสร้างแรงบันดาลใจกันที่ไหนอีก ติดตามชมได้ที่นี่ที่เดียว MSociety สำหรับวันนี้ดิฉันและรายการ MSociety ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ